โอ้ย คือใส่สูทงามแต่ฮะ คืองามแท้เด้ พู้น คือจั่งบ่เห็นใส่สูทนี้มื้อเช้านี่
เราจะใช้
สบายดีเด้อพี่น้อง นางมาเคาะประตูตั้งแต่พู้น
จากตอนนี้ไหม
ตั้งแต่หกเจ็ดโมง อืม พี่มาฟังพี่ไหม อืม ลุกไหมล่ะ ผู้นี้ก็ได้ อาการไข้ก็ยังบ่ดีพี่น้องเอ้ย ข้อยก็รู้สึกว่าโตร้อนร้อนแหน่นี่ เบิดคืนเนาะ บอกว่า <laughs> บอกว่าบ่บ่ให้เข้ามาย้านติดไข้นำ นางก็อยากเข้านางไห้ หยัง แมว อืม พู้นเอาไปแทงอยู่พู้นมะ ถือเอาพู้นไปแทง แม่น โอ้ย ใส่สูทผ้าไหม สิไปไสเดะใส่สูทผ้าไหมหั้นนะ ฮะ เจ้าสิไปไสเจ้าใส่สูทผ้าไหม ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนตกรินรินอยู่เบิดคืนอยู่นี่ ตอนนี้ก็ยังบ่เซา ฮะ แทงติล่ะ แทงให้ไว ก็แทง ข้อยสิไปจี่ข้าวจี่
แทงมันนี่ แทงมันเนาะแทงมันนี่
อืม มาแทงมัน
แทงมัน
มาไวๆพี่ขึ้นมา
นี่แทงมันนี่
มันขึ้นมานั่ง
แทงมัน มาใส่ดีๆเลย นี่ นี่
ข้อยสิหวีให้เจ้าก่อนนั่งแหน่
แทงได้นะ อืม เย็บมัน
<laughs>
เย็บแบบนี้ เย้
อืม อืม
มาเคยไปใส่
นั่งงามๆติล่ะ นั่งงามๆติดขาไว้
มันผม อันอยู่นะ
หืม มาข้อยหวีให้เจ้าก่อนมา
ที่ผม ไปที่ผม ไปที่ผม
เบิ่งแมวบ่
อืม
เบิ่งแมว
บางแมว
มันเป็นกาบๆบ่
บางแมว กัด
ลุก คุณจะเป็นใส่ไร้สั้น
มันไปกัดกัน
มันเป็นกาบกาบ
มันไปกัด
โอ้ย สิไปใส่เดมือนี้ ฝนตกไปใส่ก็บ่ได้ ฝนตกเบิดมือเบิดคืน
เราวงปีกกะ
สิกินข้าวกับอะไรดี
อยากวงปีกกะ
สิได้ลงคลิปลงคลิปอยู่ว่าพี่น้องมือนี้นั่นนะ
น้องวงปีกกะ
สิบ่ได้ลงคลิปแล้วมือนี้ สิได้นอน อาการป่วยนี่มันบ่ดีขึ้นเลยนี่ สิได้ไปฉีดยาแล้วแหละ
อยากลองปีกกะ
ก็บอกว่าต้องเข้ามา ย้านติดหวัด เดี๋ยวเบิ่งเป็ดกาบกาบ เจ้าให้ข้อยหวีผมก่อน ถ้าเจ้าอยากเบิ่งเป็ดกาบกาบ
อยากลองปีกกะแม่
อ่ะนั่งงามๆนะอยากเบิ่งเป็ดกาบกาบนั่งงามๆ ขอบคุณค่าก่อนนะไว้
คุณค่ะ
ไปเฮ้ย พี่กับพี่
โอ้
นะ
โอ้นี่ นี่นี่มันเห็นนี่มันเห็นนี่ตุนตุนตุนนี่ นี่
อืมอืมอืม
นี่ผม มันจับอันนี้ จับอันนี้ นี่จับอันนี้
อันนี้เหรอ
เออ
เฮ้ยคือเก่งแท้
ว้าว
ยังไงแมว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 
ลิง เลี้ยงดิ
เอ้ยลิงลิง เสียงลิง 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 อ่ะลิงลิงลิง นางงามๆดูหันหน้ามาเฮ้ยหันหลัง
มึงไปกักกะ แมง
ก็เลื่อนหาทีละนั่นน่ะ เลื่อนหาเป็ดกาบกาบ
อยากลงไปกักกะ
มาสิกดเป็ดกาบกาบให้
กดกัดกดกัด เออไอ้ <laughs> ลิงหน่อย
เป็ด
เออ
เป็ดกาบกาบ
เป็ดกับกับ
เป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
ขอ ตา
ปลาก็ดูแลมอง
ลาเดียงใจ มากันแลงามา
ว้า
ว้าว
วเป็ดกาบกาบ ตื่นเต้นอีหยัง
โอ้ยไม่ว่าเมียว
เป็ดมันก็เล่นกับแมว ฮะ
เมียว
เป็ดมันก็เล่นกับแมวพิกาจูอันนี้ พิกาจู พิกาจู
เออเจ็บ
ฮะ
เออ
เต้น เต้นเต้นแล้ว
เออเจ็บ
เนยเต้น แม่ขาด ยาง น้ำในคลองหมีหอยปูปลาบ่ กาบกาบกาบ
ไข่มัน
เป็ดอาบน้ำในคลอง
เออเกิดเรื่อง
ร้องเพลงไว้ร้องเพลงให้ฟังแหน่
เออมาจ้า เจ็บอ่ะ เจ็บ
ผมเจ้าก็คือหยุ่งแท้ฮะ คือหยุ่งจังซี้
เจ็บ
ฮะ โอ้ยเอายางนี่มาหัด ยางกินผมเลยนี่
ไปกินบงก่อน
เจ้าสิเบิ่งหยังเจ้าก็เบิ่งติแหละ
ไปบงอันนี้
เบิ่งยางบ่ พูนมันกินผมเจ้าน่ะเห็นบ่ ยางกินผมเจ้าน่ะ
อยากกินผมเจ้าว่า
อืม
อยากกินผมเจ้า
ยางกินผมข่อยค่ะว่าเบิ่งเว้าม่วนๆเด้อ
อยากกินข้าวผมค่ะ
อืม
ยางไผ่
ยางเจ้าหั่นแหละ
ยางไผ่
ยางหัดผมเจ้าหั่นแหละ ข่อยสิมัดผมให้เจ้าใหม่มันงามๆนะ อืมอืม อืม
ว้าวผมไม่บอย
อืม
ว่าอันนี้ก็แรง
บอกกับป้าลุงดู ไว้ไว้
แล้วเนี่ย
บอกกับป้าลุงแน่ จีน่ามาแล้วบอกเบิ่ง ผมนางดกดกเลย นางเป็นคนผมดก ผมงาม ถ้าบ่ตัดนี่ยาว ยาวเพียง ก้นอะไรนี่ เป็นคนผมดก เงยหน้าขึ้นดีตีแหละ สิก้มหลายตีแหละ อย่าก้มหลายเงยขึ้น
ได้
เจ็ดเอ้ยมันสิบ่งามนะ
มามา มามา มามา
คืนนี้ก็นอนไอแลอยู่
แต่เป็นเนี่ย ยังยังไง มึงยาบู
หืม
ยาบังยาบัว
อยากเบิ่งหยังอีกอะ
บังยาบู
มันหลายใจแท้ๆ
บังยาบู ยาบังยาบู ระบงระโบระบงระโบแน่
อยากเบิ่งหยังนี่เด้หมูหมูอุดอุดนี่
บงระโบ
มันเห็ดหยังหมูอุดอุดนี่
บงระโบ ระบงระโบ
หากว่าอยากเบิ่งเป็ดกาบกาบ
บงระโบ
อันมันเห็ดหยังนี่
บงระโบระบงระโบ
อันเด็กหมูเอ้ยไม่กระเบื้อ
ระบงระโบ
ลาบูบูบ่
โจรโจร
อืมเบิ่งเบิ่งจนมาจับเล็กหน่อยเวีย เวียจับเล็กหน่อยอ่า ย่านเด้กดเบิ่งเบิ่ง นี่
ตำรวจมาจับโจร
อืมตำรวจมาให้ อ้าวเวียดมาสิจับเล็กหน่อยแต่ย่านแท้
ตำรวจมาจับ
หือ
ตำรวจโอ้มันญาติกัน นั่นญาติกันเด้อ
อืม อืม
ญาติญาติตำรวจจับแล้ว
อืมเอิ้นตำรวจมาจับดู
ตำรวจมาจับเด้อจับโจรนี่
<laughs> ตำรวจมาจับโจรว่ะเบิ่ง
จับโจร
อืม
นี่คุณน้องว้า
ตำรวจเอ้ย
สวยจัง ว้าวอยากกินขนมนี่
สวยจังเลย อยากกินขนมอะไรคะ หนูอยากกินขนมอะไรคะ
อยากกินขนมอะไรคะโอเคเป็นไงคะ
หนูอยากกินขนมอะไรคะ
อันนี้ก็แหลมบ่
ฮะ
ก็แหลม อันนี้ก็แหลมบ่
อืม
อันนี้ก็แหลมบ่
อืม เป็นจังไดอาการ ยังสิปวดหัวอยู่ เฮาก็ยังปวดอยู่ได้ สิไปซื้อยาเอ้ยอย่าหันติล่ะมันสิบ่แล้ว ไปติละเฮ้ยไปจี้ข้าวจี่ มัดผมให้นางก่อน ลุกมาเว้านำกล้องนี่ ร้อย ตุยตุยเป็นอย่างไรเลยเนาะตุยตุยกะ พี่สิบ่ได้ไปเยี่ยมดอกมื้อนี้นะ พี่สิไปเยี่ยมบ่ไหวดอก คืนนี้นางเมื่อยแห้งบ่เว้าบ่จา เราอาจจะส่งเนาะนางบอกว่าสิเมื่อ นางบอกว่าสิเมื่อเขาน้ำเกลือ เนาะขาดซ้ำ ย่างบ่เธอ ย่างฉัน ย่าง เอาย่างตัวเก่า บอกให้ไป จีข้าวจี่ก็บ่ไป เป็นงานหานาทีเลย ไปนอนที่ น้องเมื่อกี้ข้าวจี่กินน้ำกันเด้อ ทุกปั่นข้าวจี่ข่อย <laughs> จักสิกินหยัง ตื่นขึ้นมาคิดหยังบ่ออกก็มาจี่ข้าวจี่นี่ล่ะกิน บรรยากาศมันก็หายอยู่ได้ล่ะนี่ ส่วนนางก็ลุกบ่ได้ สงสัยสิได้ไปฉีดยาล่ะพี่น้องเด้อ ฝนก็ตกบ่หยุดอยู่นี่ ถนนหนทางก็แห้งไปลำบากฝนตกแบบนี้แห้งไปบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิใส่ไข่ จี่ก็จี่ใส่ไข่ คิดยากหั้นนะ ลืมใส่เกลือ ลืมใส่เกลือ โรยเกลือก่อน โรยเกลือนิดนึง ข้าวจี่กับจี่หมูนี่แหละ พี่น้องเอ้ย สามไม้ จักหน่อยเฮาก็สิทาไข่ เราก็จะทาไข่เข้าไป ว่าแต่ฝนสิหยุดสิห่วยเพิ่นแฮ่งมา เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วพี่น้อง มีหมูปิ้งสามไม้กับข้าวจี่ ก่อนเข้าหัวคุณพี่น้อง โอ้ยฝนแห้งตกแห้งพี่น้องเอ้ย ดูท่าแล้วคือสิไปไสมาไสบ่ได้ละมื้อนี้ เฮาก็สิ ไลฟ์สดกัน อยู่เรือนนี่ล่ะมื้อนี้น่าสิอยู่เรือนนี่ล่ะมื้อนี้ ออนซอนคนมีตอนมีลีเด้ ที่มันซ้ำเขาสิเอาปลา มีเที่ยวมาล่าอันปลา ลงตอนลงลีหลายขนาดเลย สิบ่ได้ไปกินปลาหน้าแม่เชียอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเมียข้อยก็ลุกบ่ไหวอยู่ อุ้ย ได้ยินบ่เสียงฝน แห่งเทลงมา ปานน่ะว่าฟ้าฮ้องกับฟ้าฮ้องสั่งฮ้องลาวะ ที่เขาฤดูหนาว ฝนมาแรงตื่นมานี่ก็ คือสิบ่หยุดแต่คืนนี่พุ่นนี่ ครึ้มเลยนี่มื้อ แฮ่งสิมาแรงกว่าเก่า ฝนมาดีตอนท้าย มาเด้อไผอยาก อันนี้ป่านนี้เราเฮ็ด เราเฮ็ดเป็นไม้เป็นไม้เข้าตู้ไว้ เดี๋ยวไปเอิ้นนางก่อนพี่น้อง พี่น้องเฮาก็สิจะพากันกลับไปทำน้องพี่น้อง จั่งใดก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยพี่น้อง แล้วขอบคุณในคำโฆษณาเด้อ ไปแล้วพี่น้องสบายดีครับผม